โอ้แอคไม่ว่าเน็ตกระตุกด้วยอะครับ
อ๋อ
แอคไม่ว่าเน็ตกระตุกด้วยอะครับน้อง
กระตุกเหรอ
เน็ตกระตุกครับผม
ครับ คุณ
คุณเหงาใช่ไหม
ใช่ไหม
คุณเหงาดิ
ขอ
ผมมาขอบคุณแฟนๆไงทำไมคุณแบบโยงใยเรื่องความเหงากันหมดเลย
นี่มีใคร
เฮ้ย
ขับน้องคัสเตอร์เปล่า
พัตเตอร์
คอปเตอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมเน็ตคุณบอสเขาถึง low tech จังอะ ทำไมมีคนแอควะเนี่ย
นับถอยหลังไหม ส่งมือถือกัน
นี่ บอสมึงยังไม่เห็นอันนี้กูเดี๋ยวมึงดู
คืออะไรอ่ะ
โอ้ให้เขามาป่วนเขามาป่วน
ดูดิ
ดูอยู่
เอา
เป็นแฟนไงคุณก็
อ๋อ นี่ให้ขอบคุณไปแล้วแต่เมื่อวานยังให้ขอบคุณอีกเหรอ
คุณเลิกเป็นแมว กลัวแฟนๆคิดถึง
ใช่เหรอ
มีคนบอก
ครับผม
บอสเน็ตคุณแบบ low tech คุณโอ๊ตคุณช่วยบอกคุณบอสหน่อยว่าเน็ตเขา low tech มากเลย
โอ้ยเสียงอ๋อโทษ มันอยู่ใกล้กันมากเกินไปครับเสียงมันก็เลยดัง
ไปทำอะไรกันอ่ะไปทำอะไรกันอ่ะ อย่าบอกนะว่าไปเต้นอย่าบอกนะว่าไปเต้นกันอ่ะ
ใช่ผมมาเต้นครับแต่ว่าตัวบอสเองเขามารักษาไหล่ที่หัวหิน
บอสมันยังจิตติจิตตังอยู่เลย
เน็ตพี่บอสเป็นไรไหมครับ
คิดถึงพวกเรากันไหมคิดถึงเสาสี่คนไหมครับยกเว้นยอดนางพญา
นี่ไงมา
เฮ้ย
เ
ฮ้ย
นี่ ผม ปิดไฟนิดหน่อย ผมไลฟ์คนเดียวครับคนดู900กับ 1,000 คนแล้วครับ นี่
ในไหนอะใน TikTok เหรอ
สวัสดี
ใช่ คุณ
เขาบอกอะไร
ของคุณรวมกัน
เดี๋ยวดูหน้าพี่เวอร์นะดูหน้าพี่เวอร์นะ
ของผมคนเดียว900กว่า
พอเขาเห็นสาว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 
แล้วถ้าคุณอยากให้ตัวเลข
ผมอดเห็นพี่โกนหัวเลยพี่เวอร์
7.1นะพี่เลี้ยงเลยนะเลี้ยงนักแสดงและทีมงานใช่ไหมครับพี่
มีคนบอกว่าเกิน7เขาจะจัดเลี้ยงอย่างหนัก
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิน7เดี๋ยวจะพาไปไหนนะ ยุโรปปะ
ฝรั่งเศส เขาบอกว่าถ้า7เกิน7เขาจะพาไปฝรั่งเศส
พาไปหมดเลยนะพี่ตะ
ทำวีซ่ารอเลยนะ
นี่
พี่โอ๊ต
ดูปาก
เพิ่งคลอด
ดูปากพี่ดูปากพี่ เจอ เดี๋ยวมีเลี้ยงเดี๋ยวมีเลี้ยงเดี๋ยวมีเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงกันอีกรอบหนึ่ง
เลี้ยงขนมจีนใช่ไหม
หลังว่า
จีนที่พี่เวอร์บอก
เลี้ยงขนมจีน
แต่เลี้ยงสนามกอล์ฟป๋านะขับรถไป
ไม่เอานะไปเลี้ยงชลบุรีไม่เอานะ
ไม่ เดี๋ยวเลี้ยงเนี่ยแหละเพราะว่า 7.1 ถือว่าสูงตั้งแต่กลางปีที่แล้วป่ะ ใช่
ไม่รู้อะ
ไม่มีใครได้7
ที่สุดแล้วสูงที่สุดแล้วพี่เวอร์อย่าไปคิดมากตอนนี้สูงที่สุดในประเทศไทยแล้ว
กระแสแม่งมาจริง
ต้องมีภาค2แล้วพี่
คุณก็รวมตัวกันไปเด้
เฮ้ยเราจบเรื่องพี่เวอร์เลี้ยงแล้วเหรอ
จบแล้วเพราะว่าพี่เวอร์เขาเป็นคนจริงอยู่แล้วเขาเลี้ยงจริง
ใช่พี่เวอร์เขาเป็นคนคำไหนคำนั้นเขารับปาก
แต่ขอหลังวันที่8นะครับ
ทำไมอ่ะ
เอ้า
อ๋อโอเคอ่ะ หลังวันที่8ก็ได้อ่ะโอเคไหมทุกคน
อ๋อมันกักตัวเหรอ
ไม่รู้
ไอ้จินกักตัวเหรอ
โอ้โหตะโกนดังเกิน
ไม่จินติดงาน ก็เดี๋ยวหลังวันที่8เดี๋ยวให้มดหาวันเลย
ไอจินติด
อ๋อติด
อ๋อไอจินติด
ไม่ได้ติดงาน
ติดงานโอ้โหเว้นนานใจคอไม่ดีเลย
แต่ผมติดนะแต่
ยุ่ง ไอจิน
ผมก็ติดเหมือนกันนะ
เขยยุ่งมาละ
เดี๋ยวนะโดติดเหมือนกันเหรอ
ผมก็ติดเหมือนกันติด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 
ไอโดติด
ชอบ
งาน